Dorotabo โดย Dorotabo เนี่ยจะเป็นผีญี่ปุ่นที่มีเรื่องเล่าว่าเดิมทีเนี่ยวิญญาณตนนี้เนี่ยมันเคยเป็นชาวนาที่มีฐานะทางบ้านที่ค่อนข้างยากจนนะครับ แต่ว่ามีความขยันขันแข็งนะครับ เกิดอยู่ในยุคที่มีความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจ หรือว่าเป็นยุคแบบข้าวยากหมากแพงนั่นแหละ แล้วก็มีการเก็บภาษีอย่างไม่เป็นธรรมอย่างเจ้าเมืองนะฮะ คุณโดยเกษตรกรเหล่านี้เนี่ยมักจะต้องแบกภาระทั้งหมด นะครับ ชาวนาคนนี้เนี่ยก็พยายามเตรียมที่ดินเพื่อทำการเพาะปลูกนะ โดยเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับ นอกจากตัว พื้นที่ไร่นาของเขานะครับ เขาก็สนแค่ว่าพืชพันธุ์ของเขาเนี่ยจะต้องเจริญงอกงามเท่านั้นเอง แต่ว่ายังไม่ทันได้ปลูกข้าวนะครับ เขาก็ล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตลงซะอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ลูกชายของเขาเนี่ยก็เป็นเด็กที่แบบขี้เกียจนะครับ วันๆเอาแต่ดื่มเหล้านะฮะ ไม่ยอมที่จะสานต่อทำไร่ทำนาของพ่อนะครับ นี่มันเป็นลูกที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะ ที่นาเนี่ยมันก็เลยได้ถูกปล่อยทิ้งร้างนะ จนกระทั่งเนี่ยต้องขายที่ดินทิ้งไปครับ วิญญาณของผู้เป็นพ่อเนี่ยมันไม่สงบแน่นอนนะครับ เมื่อได้เห็นความเฮงซวยของลูกชายขนาดนี้นะฮะ ก็จึงได้กลายเป็น ผี Dorotabo ครับ ซึ่งก็จะมีร่างกายเป็นโคลน และในวันที่มีแสงจันทร์ส่องเนี่ย พวกชาวนาเนี่ย ก็จะได้ยินเสียงคร่ำครวญมาไกลๆนะครับ จากไร่นา ซึ่งมันก็จะเป็นเสียงของ Dorotabo เนี่ยที่ต้องการที่ดินอันเป็นที่รักของเขาคืนนั่นเองนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของพ่อลูกนะครับ ซึ่งผู้เป็นพ่อเนี่ยก็มีความขยันขันแข็งนะฮะ ทำนู่นทำนี่นะครับ ต่างกับลูกที่ไม่เอาอะไรเลยนะฮะ สุดยอดจริงๆนะครับ การมีลูกชายอย่างนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่เยี่ยมนะฮะ คืนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม